รถในบูธ GWM ราคาเท่าไหร่บ้าง ไปดูกัน สวยสปอร์ตพรีเมียม ออร่าศูนย์เจ็ด หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แมวเหมียวสปอร์ต ออร่ากูดแคท จี ที หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นหกพัน ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยกิโล ออร่ากูดแคท ห้าร้อย อัลตร้า เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน
เอส ยู วี Off-road ขุมพลังไฮบริด แท้งสามร้อย หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท อึด ถึก ลุย เอส ยู วี พรีเมียม แท้งห้าร้อย สองล้านสี่หมื่นเก้าพันบาท
สมรรถนะดี ออปชั่นแน่น ครบจบที่ ฮาวา เอช ซิก เอช อี วี ราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
อัตราเร่งดีช่วงล่างแน่น ฮาวาล โจรอน อัลตร้า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครบครันคุ้มค่าจบในคันเดียว ฮาวาล โจรอน สปอร์ต เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
น้ำมันก็ได้ ไฟฟ้าก็ดี ครบจบที่ ฮาวา เอช ซิก พี เอช อี วี หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
จองก่อนรับรถก่อนใครกับเรา GWM Chaengwattana